เบิ่งนาข้าวข้อยพี่น้อง โอ้ย พู้นอยู่กลางหมู่ เห็นแต่ขาวจนพูนเอาโลด นี่คือทางถนนใต้วัด วัดขามทองเด้อจ้ะ ตอนนี้น้ำท่วมถนนเล็กแล้ว ก่อนที่จะเข้าหมู่บ้าน ถ้าฝนตกมาเรื่อยๆ นี่ก็บ่แน่เด้ สิท่วมฮอดบ้านพู้นเด้ โอ้ ถ้าบ้านใหม่ท่วมนี่ ในเมืองคือสิจมน้ำ ตอนนี้ก็เริ่มท่วมขึ้นมาเรื่อยๆ เจ้าได้ใส่มองในนา เอาเบิ่งติ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆ ปรอยๆ ที่นี่คือบ้านใหม่ ตำบลน้ำคำ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่จ้ะ ชาวบ้านก็มาใส่มองกัน